สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวนะครับว่าเดนมาร์กและก็กรีนแลนด์นั้นเปิดการเจรจาระดับสูงกับสหรัฐท่ามกลางแรงกดดันจากโดนัลด์ทรัมป์ที่ขู่ที่จะเข้าควบคุมกรีนแลนด์ การหารือจบลงโดยไม่มีความคืบหน้า ในขณะที่เดนมาร์กเดนมาร์กนั้นเร่งเสริมกำลังทหาร เพื่อรับมือกับสถานการณ์ความตึงเครียดนะครับ ในขณะที่พบว่าชาติสมาชิกนาโต้ในยุโรปนั้นประสานเสียง ในการต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี เนเธอร์แลนด์ แคนาดา หรือว่าสวีเดน ก็กำลังส่ง เจ้าหน้าที่ทหารนั้นเข้ากรีนแลนด์ หลังสหรัฐนั้นพยายามที่จะขู่ยึดครองเกาะแห่งนี้นะครับ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่าก่อนที่จะไปติดตามเรื่องราวข่าวสารทั้งหมดนั้นฝากคุณผู้ชมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันนะครับ ที่ผมนั้นนำเสนอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน ความเคลื่อนไหวจากทางด้านลาสล็อกเกอร์รัสมุนเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของเดนมาร์กและวิเวียน มอสเฟรส รัฐมนตรีต่างประเทศของกรีนแลนด์เข้าพบกับรองประธานาธิบดีเจดีแวนของสหรัฐรวมถึงมาโกรูบิโอรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐที่ทำเนียบขาวท่ามกลางแรงกดดันจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่ขู่เข้าควบคุมกรีนแลนด์อย่างไรก็ดีการเจรจาใช้เวลาไม่ถึง เก้าสิบ นาทีก่อนที่ทั้งสองฝ่ายจะเดินออกจากอาคารโดยไม่ได้ให้ความเห็นใดๆต่อสื่อมวลชน ต่อมารัสมุนเซนได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อ กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าการหารือมุ่งเน้นไปที่วิธีการสร้างความมั่นใจในระยะยาวให้กับกรีนแลนด์และในประเด็นนี้มุมมองของเรายังคงแตกต่างกันอยู่พวกเขาทุกคนในกลุ่มประเทศแอตแลนติกเหนือได้รับผลประโยชน์จากสันติภาพเมื่อหลายปีก่อนและเรามีวิสัยทัศน์ที่จะรักษาอาร์กติกให้เป็นภูมิภาคที่มีความตึงเครียดต่ำนั่นอาจเป็นเหตุผลที่สหรัฐเองตัดสินใจลดบทบาทในกรีนแลนด์ลงอย่างมาก รัสมุเซนกล่าวต่อนะครับว่าดังนั้นในช่วงสงครามเย็นในช่วง ที่พวกเขามีฐานทัพและสิ่งปลูกสร้างทางทหารถึง สิบเจ็ด แห่งซึ่งตอนนี้เหลือเพียงแห่งเดียวพวกเขามีบุคลากรประมาณ หนึ่งหมื่น คนในกรีนแลนด์แต่ตอนนี้เหลือประมาณ สองร้อย คนนั่นไม่ใช่การตัดสินใจของเราแต่เป็นการตัดสินใจของสหรัฐและตอนนี้สถานการณ์แตกต่างไปอย่างสิ้นเชิงและแน่นอนเราต้องตอบสนองต่อเรื่องนี้มันไม่จำเป็นอย่าง มันไม่จำเป็นเลยที่สหรัฐนั้นจะต้องเข้ายึดครองกรีนแลนด์ในขณะเดียวกันนั้นในช่วงไม่กี่ชั่วโมงก่อนการเจรจาโทรเอลลุนพอนเซนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเดนมาร์กออกแถลงการระบุว่าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปและในช่วงเวลาต่อจากนี้จะมีการเพิ่มกำลังทหารทั้งในและรอบๆกรีนแลนด์ทั้งเครื่องบินรบ เรือและก็ทหารรวมถึงจากพันธมิตรนาโต้ประเทศอื่นๆด้วยเนื่องจากความไม่มั่นคงในแถบอาร์กติกมีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับราชอาณาจักรเดนมาร์กและนาโต้โดยรวม พอนเซนยังกล่าวด้วยว่าตนคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ประเทศสมาชิกนาโตจะโจมตีประเทศสมาชิกนาโตด้วยกันเองเราดำเนินกิจกรรมเหล่านี้ภายใต้กรอบของนาโตและเดนมาร์กในฐานะประเทศเจ้าภาพก็เป็นผู้ริเริ่มดังนั้นตนจึงนึกภาพไม่ออกและไม่อยากคาดเดาว่าประเทศสมาชิกนาโตจะโจมตีกันเองจะเป็นอย่างไรทั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์ได้ยืนยันว่านาโตควรสนับสนุนความพยายามของสหรัฐเพราะกรีนแลนด์นั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อระบบป้องกันภัยทางอากาศและขีปนาวุธโกลเด้นโดม ที่สหรัฐวางแผนไว้ทั้งนี้โดนัลด์ทรัมป์ได้โพสต์ข้อความบน Truth Social ว่าหากสหรัฐไม่เข้าควบคุมกรีนแลนด์รัสเซียหรือจีนก็จะเข้าไปควบคุมแทนซึ่งสถานการณ์เช่นนั้นก็เป็นเรื่องที่อาจ ไม่ยอมรับได้เลยก่อนหน้านี้ทรัมป์เคยถูก เคยถูกความพยายามของเดนมาร์กในการเพิ่มความมั่นคงในกรีนแลนด์โดยบอกเคยดูถูกนะครับคุณผู้ชมโดยบอกว่าเป็นเพียงสุนัขลากเลื่อนสองตัวเท่านั้นขณะที่เดนมาร์กระบุโต้กลับไปว่าได้ลงทุนด้านความมั่นคงในอาร์กติกไปแล้วกว่า หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐด้วยกันนะครับในขณะเดียวกันนั้นครับคุณผู้ชมครับทางด้านเว็บไซต์ข่าวอย่าง Newsweek ก็รายงานว่า เยอรมนีเนเธอร์แลนด์สวีเดนและแคนาดากำลังส่งกองกำลังทหารเข้าไปยังเกาะกรีนแลนด์ท่ามกลางคำขู่ที่ดำเนินอย่างต่อเนื่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐที่ต้องการผนวกดินแดนดังกล่าวเข้าเป็นของสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกคำเตือนถึงบรรดาพันธมิตรนาโตเกี่ยวกับความมั่นคงในภูมิภาคอาร์กติกก่อนการประชุมที่ทำเนียบขาวกับตัวแทนจากประเทศเดนมาร์ก โดยระบุว่าหากสหรัฐไม่ได้เข้าควบคุมกรีนแลนด์ก็ถือเป็นเรื่องที่ไม่สามารถยอมรับได้ทั้งนี้กรีนแลนด์เป็นดินแดนปกครองตนเองภายใต้อธิปไตยของเดนมาร์กและมีความสำคัญทางยุทธศาสตร์อย่างยิ่งอูฟคริสเตอร์เซนนายกรัฐมนตรีของสวีเดนได้โพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X นะครับยืนยันว่าเจ้าหน้าที่จากกองทัพสวีเดนหลายนายได้เดินทางถึงกรีนแลนด์แล้วพวกเขาเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มประเทศพันธมิตรหลายชาติเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการฝึกร่วมในภายใต้รหัสปฏิบัติการ Operation Arctic Endurance ตามคำร้องขอของเดนมาร์กในขณะที่โฆษกกองทัพเยอรมนีภายใต้การนำของนายกรัฐมนตรีฟรีดริชเมิร์ซยืนยันว่าเยอรมนีนั้นได้ส่งหน่วยทหารลาดตระเวนเข้าไปยังกรีนแลนด์นอกจากนี้ยังมีรายงานสื่ออย่าง Politico บอกว่าทหารเนเธอร์แลนด์แคนาดารวมถึงฝรั่งเศสก็เตรียมเข้าร่วมในปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันการเคลื่อนกำลังพลของพันธมิตรนาโต้เข้าสู่กรีนแลนด์สะท้อนถึงความตึงเครียดข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกที่พุ่งสูงขึ้นจากข้อเรียกร้องของทรัมป์ที่ต้องการให้สหรัฐเข้ายึดครองเกาะยุทธศาสตร์แห่งนี้ซึ่งการเผชิญหน้าดังกล่าวสุ่มเสี่ยงต่อการทำลายเอกภาพของนาโต้ที่ยึดถือหลักป้องกันร่วมกันและเผยให้เห็นถึงความแตกแยกระหว่างรัฐบาลสหรัฐกับบรรดาผู้นำยุโรปเกี่ยวกับความชอบธรรมของความทะเยอทะยานในระดับโลกของสหรัฐ ฝ่ายเยอรมนีและยุโรปกระทรวงกลาโหมเยอรมนีระบุว่าการส่งทหารครั้งนี้เป็นการตอบสนองต่อ คำเรียกร้องของเดนมาร์กเพื่อแสดงความเป็นหนึ่งเดียวและเสริมสร้างความมั่นคงในภูมิภาคโดยเน้นไปที่การลาดตระเวนและการเฝ้าระวังทางทะเลผู้นำยุโรปมองว่านี่คือการแสดงเชิงสัญลักษณ์ทางการเมืองเพื่อสนับสนุนเดนมาร์กที่กำลังถูกสหรัฐกดดันอย่างหนัก ในขณะที่ฝ่ายของโดนัลด์ทรัมป์ยืนยันว่าการควบคุมกรีนแลนด์เป็นสิ่งจำเป็นต่อความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐโดยเฉพาะเพื่อติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศอย่างโกลเด้นโดมเพื่อสกัดกั้นอิทธิพลของรัสเซียและจีนในภูมิภาคอาร์กติกทรัมป์โพสต์ข้อความบน Truth Social ว่าถ้าเราไม่เอารัสเซียจีนก็จะเอาไปและนั่นจะเกิดขึ้นไม่ได้นาโต้น่าจะกลัวและมีประสิทธิภาพมาก ขึ้นหากว่ากรีนแลนด์นั้นอยู่ในมือของสหรัฐพร้อมย้ำว่าไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งเราต้องได้กรีนแลนด์และไม่ปฏิเสธการใช้กำลังทหาร กรีนแลนด์เป็นดินแดนปกครองตนเองที่รัฐบาลและรัฐสภาเป็นของตนเองแต่ภายใต้กฎหมายระหว่างประเทศนโยบายต่างประเทศและก็ความมั่นคงนั้นยังอยู่ภายใต้อำนาจของเดนมาร์กทั้งผู้นำเดนมาร์กและกรีนแลนด์ต่างปฏิเสธข้อเสนอขายเกาะของแห่งนี้ให้กับโดนัลด์ทรัมป์อย่างสิ้นเชิงทางด้านเจมส์เฟรเดริกเซนนิวเซนประมุขแห่งรัฐของกรีนแลนด์ระบุชัดว่าพวกเราต้องเลือกระหว่างสหรัฐกับเดนมาร์กในตอนนี้เราขอเลือกเดนมาร์กในขณะที่รัฐบาลเดนมาร์กระบุว่าความตึงเครียดทางนโยบายความมั่นคงได้แผ่ขยายมาถึงอาร์กติกแล้วจึงจำเป็นต้องเพิ่มกิจกรรมการฝึกร่วมกับพันธมิตรนาโตเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของทั้งยุโรปและก็ข้ามแอตแลนติกความตึงเครียดทางการทูตยังดำเนินต่อไปในขณะที่เจ้าหน้าที่สหรัฐเดนมาร์กและกรีนแลนด์กำลังเปิดโต๊ะเจรจาเพื่อเรื่องความมั่นคงในอาร์กติกนะครับแล้วก็อย่างที่ได้พูดไปตอนต้นนะครับว่าท้ายที่สุดนั้นการเจรจาก็ไม่สามารถที่จะหาข้อยุติได้เพราะว่ามีความเห็นไม่ตรงกันนะครับฝั่งของสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงยืนยันนะครับที่อยากจะได้เกาะแห่งนี้เป็นของตัวเองนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง THaUpdate ในทุกๆวันท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันแบบนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับสมัครสมาชิกรายเดือนช่อง THaUpdate กันได้เพียงแค่เดือนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่าน Super Sticker Super Chat Super Thanks ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางวันนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันแล้วก็ในทุกๆข่าวครับ